ห่อหมกที่ร้านเนี่ยมีห่อหมกอะไรบ้าง
ปลาอินทรีค่ะมีปูกับปลาค่ะ
อันนี้คือห่อหมกปลาอินทรีใบยอ
ใบยอค่ะ
หอมตัวพริกแกงหอมมากเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่ไม่มีไข่มันจะนุ่มแบบละลายนะมันจะไม่แข็งกระด้างแต่ที่แปลกคือแม่อัดใบยอลงไปเยอะมากอ่ะแต่กินแล้วมันไม่ออกขมไม่ออกเหม็นเขียวเลยเพราะอะไรอ่ะ
ใบยอบ้านเนี่ยคือใบมันเนี้ยคือจะไม่ขมอย่างเงี้ยถ้าไปสีเขียวเลยเขียวดำเนี้ยขมมาก
อ๋อต้องแบบสีอ่อนๆหน่อย
ใช่
คราวนี้ห่อหมกปูอันนี้ของหายากเลยนะ คือเนื้อห่อหมกอ่ะคือปูเนี่ยมันละลายในปากคุณผู้ชมแล้วพริกแกงอ่ะหอมแต่ไม่เผ็ดทีนี้นิดนึงพอมันเป็นสไตล์แบบอ่างศิลาเนี่ยมันเป็นห่อหมกที่มีรสหวานอ่อนๆคุณผู้ชมเหมือนเรากินพวกแกงกะทิที่ใส่น้ำตาลหน่อยๆอ่ะอันนี้พอมันหวานนิดๆแล้วมันกินคู่กับผักมันเข้ามากเลยนะเนื้อปูสดมากหวานเจี๊ยบไม่ใช่ปูแช่เย็นแน่นอนเนื้อปูยังแน่นๆอยู่เลยเป็นปูม้า
ค่ะ